วิธีทำคลิปแบบนี้ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ
เราไปที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่ค่ะ แล้วนะคะให้เราไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการเข้ามาได้เลยค่ะ กดเพิ่มได้เลยนะ เมื่อเราได้คลิปวิดีโอที่เราต้องการแบบนี้แล้วใช่ไหม ให้เราไปที่คำว่าภาพซ้อนค่ะ ไปที่คำว่าเพิ่ม overlay แล้วไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการเอามาซ้อนเข้ามาได้เลยค่ะ กดเพิ่มเลยนะคะ เราก็จะได้คลิปวิดีโอที่ซ้อนเข้ามาแบบนี้ และให้เราเลื่อนหาค่ะ เลื่อนหาคำสั่งมาร์แบบนี้นะคะ แล้วไปเลือกคำว่าหัวใจอันนี้นะคะ เราจะเลือกรูปดาวรูปหัวใจอะไรแล้วแต่เราเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราทำการขยายนะคะ ขยายในส่วนที่เราต้องการเลยค่ะ แม่กบก็จะเลือกประมาณนี้นะคะ พอได้ประมาณนี้แล้วทำการเบลอขอบค่ะ นี่เราจะเบลอขอบแบบนี้นะ เพื่อให้ได้หัวใจฟุ้งๆแบบนี้นะคะ พอเราเบลอขอบได้ตรงกับที่เราต้องการแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนจัดวางตามที่เราต้องการได้เลยนะคะนี่พอเราเลือกจัดวางตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ถ้าให้เราเลื่อนหาคำสั่งค่าความทึบแสงค่ะ ค่าความทึบแสงตัวนี้นะ ให้เราลดลงมาค่ะ เล็กน้อยสักประมาณ 80 นะคะ ไปที่เครื่องหมายถูกค่ะเราก็จะได้คลิปวิดีโอที่ซ้อนกันแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ข้อความนะคะ เราก็ใส่ข้อความที่เราต้องการได้เลยนะคะ แค่นี้เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ
ถ้าชอบเรื่องการตัดต่อสร้างตัวตนสร้างรายได้ อย่าลืมติดตามช่องแม่กบเอาไว้นะคะ